จบการแข่งขัน ห้าสิบสี่ หลุมนะครับ ธนพลเจริญสุขที่ฟอร์มแรงสุดๆเลยนะครับ ในช่วงนี้นำอยู่ที่ แปด อันเดอร์ครับ ภูสิทธิ์ทรัพย์อัปประไมยและแดนไทยบุญมาอยู่ที่ เจ็ด อันเดอร์ นิวพอร์ตลาภาโรจน์กิจเป็นที่ สี่ ร่วมกับพอลแฮร์ริสนะครับ หก อันเดอร์ ฐานพิสิทธิ์ออมสินชลทิศชื่นบุญงามก็ รวมถึงอธิรสวินัยเจริญชัยอยู่ที่ ห้า อันเดอร์ เมื่อวานดูเหมือนจะเป็นวันเกิดของชลทิศด้วยนะครับสิงห์พาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับร่วมมือกับ All Thailand Golf Tour นะครับ ปีนี้ทำ rough ให้มันยาวขึ้น ในหลายๆหลุมนี่ตอนนี้น่าจะยาวไปถึง หก เซนติเมตรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น หก เซนเนี่ยถามว่ายาวแบบ รายการของฝรั่งไหมไม่ครับ แต่ว่ามันตีเข้าไปแล้วมันมีโอกาสซุก พอดี นี่ก็ไกลจริงครับ ธนพลเจริญสุข ดูตัวไม่ใหญ่นะครับ ไม่ได้สูงใหญ่แบบภูสิทธิ์ แต่ว่าแข็งแรงมากครับ แดนไทยก็ตัวใหญ่ขึ้นดูขาครับ ถ้าสวมกางเกงขาสั้นเห็นเลยนะครับว่าขาแดนไทยแข็งแรงมาก ตีไกลไกลเลยครับ สามคนนี้หวดกันแบบดุเดือด นี่เพิ่งเป็นรองแชมป์ International Series ที่โมร็อกโกมาด้วยนะครับ วันสุดท้ายนี่แซงแบบเหนือชั้นเลยครับ แดนไทย ซ้ายไปไหมดูเหมือนขืนหน้าเหล็กไว้ด้วย นั่นแหละครับ ซ้ายไปหน่อยอ้าแต่มันไหลเข้ามาครับ โอ้โห สวยมากครับแดนไทย โอ้โห กลายเป็นสวยเลยครับ ในทาง YouTube นี่มีทั้งคุณไกรวินคุณอัคคมนนะครับ โกโกภูสิทธิ์ ขวาไปซ้ายนิดเดียวครับ แดนไทย firm firm แม้แต่แต่อย่า firm แบบกระแทกมากนะครับ เพราะว่ากรีนเร็วครับ กรีนพี่พานุก็ทำไว้แบบ เรียบเนียนจัด โอ้ปล่อยดีครับ ปล่อยดีแล้วเบอร์ดี้ได้ครับ อ่าครับ แดนไทยบุญมา ขึ้นเป็นผู้นำร่วมกับโคสุเกะฮามาโมโตะแล้วนะครับที่ เก้า อันเดอร์พาร์ครับ อืมจนัทนี่เพิ่งเสียโบกี้มาหลุมที่แล้วนะครับทำให้สกอร์เหลือสอง under อ่าละครับมีโอกาสเบอร์ดี้นี้คืน โอ้ภูสิทธิ์ยืนลำบากครับ ยืนยากหน่อย อืมหรืออยู่ในทราย ภูสิทธิ์ครับ โอ้โหแก้ไขมางามสุดเลยครับยอดเยี่ยมมากๆโอ้โหร้ายกาจสุดยอด เบอร์ดี้แน่นอนภูสิทธิ์กำลังจะมาอีกคนหนึ่งแล้วครับ หลุมสิบนี่ เป็นหลุมง่ายอันดับสองหลุมสิบเอ็ดนี่ง่ายที่สุดเพราะฉะนั้น มันต้องทำแต้มให้ได้ครับสองหลุมนี้ ตามลมด้วยนะครับแดน นึกว่าจะต้องเพลย์ออฟแล้วนะครับในแมตช์ของไทย พี จี เอ ที่ Blue Sapphire หลุมสุดท้ายลากมา ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ฟุตนี่อย่างเลี้ยวครับลงเป็นแชมป์เฉย โอ้เลือกที่ตกใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้เลยครับเอาละครับ ไม่เสียแต้มแน่นอน อ่าโอเคครับเบอร์ดี้ครับ เบอร์ดี้ของภูสิทธิ์ทรัพย์อประไมย green speed ที่อยู่ประมาณสิบเอ็ดเนี่ย แล้วเรียบอย่างนี้นี่ไม่ต้องพัตต์กระแทกครับ แค่เพิ่ม speed ในการ stroke นิดเดียวครับมันไปตามนั้น สุดๆครับอ่าแล้วครับขยับอันดับมาเป็นหก under พัตต์ขึ้นนิดๆ โอ้โห stroke ดีจัดครับ พัตต์ลงเลยครับเยี่ยมมากๆแดนไทย ไปแล้วครับแดนไทยไปก่อน สิบ under ธนพลต้องลงนะครับอ่าตามแต้มหนึ่งครับ เก้า under ตอนนี้เป็นที่สองร่วมกับโคสุเกะและภูสิทธิ์ โอ้โห ด็อกเตอร์เคนสิงห์พาร์คต้องมีเพลย์ออฟไม่เอาได้ไหมครับ flight ผมสามโมงครึ่งเอาอีกแล้ว กองเชียร์ฝั่ง YouTube นี่ก็เชียร์จิมมี่ไทยแดนไทย หนึ่ง สอง สี่อ่าตกอยู่เลยครับเยี่ยมมากครับธนพลเจริญสุข แดนไทย ลงก่อนหนีก่อนนะครับสิบ under เท่ากัน กับภูสิทธิ์ โอ้โห พัตต์ดีจริงจังครับแดนไทยโอ้โหร้ายกาจมาก แดนไทยบุญมาครับ เบอร์ดี้หลุมสิบสองอีกสิบสองนี่ไม่ใช่หลุมง่ายนะครับ ธนพลเจริญสุข อ่อนใกล้สุด โปรจิม ขวาไปซ้ายแน่ๆครับมีขวาโปรจิมพัตต์ดีจริงครับ โอ้โหใช้ได้ครับมาแล้วครับสิบ under ตอนนี้เป็นที่สองร่วมครับตามแดนไทยบุญมาหนึ่งแต้มเท่ากับภูสิทธิ์ทรัพย์อประไมยอยู่นะครับ อาเมียนาสรินอาครับแม่เบอร์ดี้ลงได้ครับ ที่หลุมสิบหก หลุมยากครับหลุมยาก
ลง
หลุมยากแต่เบอร์ดี้ครับอ่า
โอ้โห เยี่ยมฮะเยี่ยมครับ
นี่ สุรดินยกเจริญชัย
สดตีน
chip in เลยครับ
สองแต้ม เอาคืน
เพราะน้ำมันอยู่ทางขวา เนี่ยครับแต่มีซ้ายกลับไม่เยอะครับ เก้าสิบเก้าหลาครับแดนไทย เก้าสิบเก้าหลาครับอือ โอเคอยู่ครับ อ่าเล่นคนละแบบ ธนพลเล่นร้ายมากอือการันตีเบอร์ดี้ครับ แต่ธนพลจะ tap in เบอร์ดี้ครับแล้วจะขึ้นนำเดี่ยวครับโอ้โห วางแผน driver แล้วชิปมาสุดยอดมากๆครับธนพลเจริญสุขแต่หลุมสิบหกครับ แต่ว่าโบกี้ก็เยอะครับ โอ้โห ร้ายกาจสุดยอด สาริตมา tap in eagle น่าหลุมนี้ eagle ได้นะครับ สาริตโชว์ให้ดูแล้ว จบ หก under save สาริตครับ ไกลจริง นี่ มีความสุข ถือว่าโอเคครับ จบประทับใจ ธนพลเจริญสุข โอ้โห ร้ายมากครับ ร้ายมาก ร้ายมากครับ จิมธนพล โอ้โห นิ่งเพียงพอครับที่จะแจ้งเกิดใน All Thailand Golf Tour นะครับ เขาเป็นแชมป์สิงห์อีสานโอเพ่นสำเร็จครับ ธนพลเจริญสุข
ดีครับ
ฮอตสุดๆครับธนพลเจริญสุขครับ
ได้ครับได้ครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ ครับ ดีด้วยครับ ยอดครับ
แล้ว game planning หรือว่าทำวิธีการคิดในระหว่างแข่งขันนี่เขาคิดอะไรยังไงนะครับ ถึงทำให้เขาจบเป็นแชมป์ในการแข่งขันสิงห์อีสานโอเพ่นได้สรุปสกอร์นะครับ ธนพลเจริญสุข สิบเอ็ด under par จบเป็นแชมป์ แดนไทยบุญมา สิบ under นะครับ เป็นที่สองเดี่ยว โคสุเกะกับภูสิทธิ์เก้า under เป็นที่สามร่วมครับ สาริศสุวรรณรัตน์นั้นขึ้นมาจบที่ห้าร่วมจากอีเกิลที่ยอดเยี่ยมหลุมสุดท้าย จึงเท่ากับนิรันดร์แซ่อึ้งและสุรดิตยงเจริญชัยครับ ส่วนชนเจริญบารมีธนเศรษฐ์อิทธิพัฒน์บูรณธัญรัตน์และอาเมียนาสรินจบเท่ากันนะครับที่ห้า under ยังมีชลทิศชื่นบุญงามนะครับ แล้วก็พอลแฮร์ริสครับ